ไม่กลัวนะไม่ต้องไป
ลูกจับ
จับไม่
ปิดฝาเด้อ
นู่นไอ้นู่นจับ
กลัวเลย
ถ้าไม่กลัว
เดี๋ยวเอาไปปล่อยพรุ่งนี้ ตัวใหญ่มากเลย
อืม
เอาอะไรเอาผัก
แต่หัวมัน ไม่ใหญ่เท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
หัวไม่เท่าไหร่
กระดองนี่ จะไป
แต่ตัวใหญ่
เร็วขอถ่ายรูปไปกันหน่อยเดี๋ยวไปเล่นดัง
นี่ว่ามันจับยังไงนี่
ไม่เป็นไรหรอกฉันไม่ทำไมท่านเต่า
ออกมาแล้วลูกต้องจับ
เต่า
เอา ตัวเท่ากระบะรถเลย
โอ้ยท่านให้โชคให้โชคให้โชคสูงสองคน
เต็มมันนี่เลย
ใจเลยเอาไปวางเลย
เอาน้ำไปใส่
น้ำใส่
ถามเลย
เดี๋ยวให้แก
เอาแกอยากถ่าย
ถ่าย
ขอถ่ายด้วย โอ้ยใหญ่
ดูฝ่ามือยังเล็กๆเองเนาะ
เนี่ยร้องหายเต่ามาหาแล้ว
เต่า
ลูกเต่ามาแล้ว ลูกว่าอุ้ยจับก่อนจับก่อนไม่กลัว
อันนี้แบบแม่กำลังร้องเต่าเต่าแล้วก็อะไรวะ
กี่ปีแล้วไม่รู้
ข้ามถนนเหรอ
เต่า
นี่ลูกเห็น
นะ
ข้ามถนนเหรอ
อืม
โอ้
มัน
จะข้ามถนน
กำลังจะข้ามถนนจะขึ้นไปฝั่งนู้น
ก็อยู่ตรงบ่อไหนกันได้อะเนาะ
แต่ฝั่งนู้นไม่มีน้ำไม่มีแหล่งน้ำเลยจะขึ้นข้ามไปตรงป่ามัน
น่าจะขึ้นมาจากแถวบ้านเขา
อืมนี่หา
สงสัยหายมั้ง
มีเล็กด้วยนะ